โอ้แต่ก่อนการสัญจรรู้สึกจะลำบากนะเป็นหลุมเป็นบ่อเยอะเลย
โอ้ยทำฝนก็ขับมอไม่ได้แล้วครับ
หน้าฝนไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับเป็นเลี้ยงปลาได้นะครับ
ลำบากค่ะหลบไปหลบมา
แต่ก่อนนี้เป็นหลุมเป็นบ่อเยอะกว่านี้
การจราจรรถมอเตอร์ไซค์ก็เกิดอุบัติเหตุกันบ่อยนะครับที่นี่ครับ
สำหรับถนนเส้นนี้นะครับเขาเรียกว่าเส้นหน้าโรงงานสตาร์ไปถึงตลาดสอสมัยนะทางเข้าเขตอุตสาหกรรมธานีด้านหลังหลายพันคนครับใช้ถนนเส้นนี้แล้วก็ทรุดโทรมมานานคือช่วงที่ผมเข้ามามกราของปีนี้ก็ซ่อมหลายครั้งงบประมาณที่ผมตั้งไว้ประมาณล้านสี่แสนแปดหมื่นระยะทางเกือบหกร้อยเมตรแล้วก็กว้างหกเมตรหนาห้าเซนนะตามมาตรฐานของอบตเรานะฮะเพิ่มเติมก็จะมีเส้นนี้จะมีโครงการของเกาะกลางถนนเรื่องไฟแสงสว่างเพราะว่าเกิดอุบัติเหตุบ่อยมากหลุมที่เป็นบ่อเนี่ยผมจะใช้ซีเมนต์อัดบดอัดก่อนแล้วไอ้ฟันปูทับทางผมที่เข้ามาเนี่ยผมก็เล็งถึงปัญหาแล้วแหละว่าเส้นหลักๆที่พี่น้องเราใช้เชื่อมต่อระหว่างหมู่บ้านหรือระหว่างตำบลที่มาทำงานใช้สัญจรกันผมก็พยายามจะบำรุงรักษาให้ใช้งานได้ดีที่สุดนะ
ก็รู้สึกว่าสบายหูสบายตาการจราจรรู้สึกว่าจะคล่องตัวนะครับก็ว่ารู้สึกว่าท่านก็ดีนะขอบคุณท่านที่ว่ามาดูแลเส้นทางเส้นนี้ให้นะเพราะ นานหลายปีแล้วครับที่ไม่ได้พัฒนาเส้นหลังเขตอุตสาหกรรมนะครับ
ขอบคุณนายกหลายๆครับที่อุตส่าห์ทำให้ครับตรงไหนที่ว่ามันเสียซ่อมแซมก็ทำได้ก็ทำครับ
มันก็เป็นระยะนะคะพอเขามาทำให้มันก็ดีขึ้นแล้วมันก็เป็นคืนแต่รู้สึกว่าตอนนี้ดีดีกว่าเก่าทำแบบนี้ก็ดีอยู่ค่ะรอบนี้ดีที่สุดเลย
อันนี้จะเป็นในแผนงานประมาณมกรานะฮะจะดำเนินการจัดซื้อจัดจ้างงบประมาณตั้งไว้ประมาณล้านสี่คือปูไฟฟันทับทั้งหมดนะฮะก็โดยเบื้องต้นเดี๋ยวผมจะให้ทางกองช่างเข้ามาซ่อมผิวจราจรเบื้องต้นไปก่อนประชุมสภาก็ผมผลักดันไปแล้วเมื่ออาทิตย์ที่แล้วผ่านสภาเรียบร้อยอันนี้ก็รออนุมัติมกราได้ใช้แน่นอนครับยืนยันร้อยเปอร์เซ็นต์ได้ใช้แน่นอน